บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซีพีเอฟ เดินหน้าโครงการ ซีพีเอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง สนับสนุนภารกิจนักรบด่านหน้าฝ่าวิกฤตไปด้วยกันที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นางนภามีชานเชี่ยว พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพ.สต.นาจอมเทียน พร้อมคณะร่วมรับมอบอาหารพร้อมรับประทานหลากหลายเมนู อาทิสปาเกตตี้ pork ball ซอสมะเขือเทศ ราเมนโฮลวีต ผัดขี้เมาอกไก่ เกี๊ยวกุ้งสับ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งสับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 โดยมีนายณัฐคัชแสนสุข ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ซีพีเอฟ เป็นตัวแทนบริษัทส่งมอบ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ CPF ที่ให้ความสำคัญกับบุคลากรด่านหน้าที่ผ่านมาทางรพ.สต.นาจอมเทียนเราก็ได้รับการสนับสนุนหลายๆเรื่องที่ผ่านมาโดยเฉพาะ ล่าสุดนี้ก็คืออาหารนะคะซึ่งทางเรารู้สึก ดีใจมากรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ
ทั้งนี้นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 ซีพีเอฟ ได้นำความเชี่ยวชาญด้านอาหารเข้าช่วยเหลือสังคม ผ่านโครงการ ซีพีเอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ตามนโยบายของประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 จากวันแรกถึงวันนี้ได้มอบอาหารพร้อมรับประทานหลายล้านแพ็ครวมถึงน้ำดื่มและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายล้านขวด ตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสให้แก่โรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม ศูนย์ฉีดวัคซีน จุดตรวจโควิด ศูนย์พักคอยและหน่วยงานต่างๆ มากกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นของบริษัท ร่วมเคียงข้างคนไทย เป็นทีมประเทศไทย ก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน